กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมช่องข่าแดงใหญ่ข่าพันธุ์เกษตรอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับ การเปิดขายข่านะครับ วันนี้ผมเปิดขายข่าแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจข่าแดงใหญ่ข่าพันธุ์เกษตร ข่าที่มีรสชาติอร่อยนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้ผ่านช่องทาง เบอร์โทรศัพท์ 082-3465196 นะครับ หรือไม่ก็ inbox เข้ามาใส่เบอร์โทรศัพท์เข้ามา ก็จะติดต่อกลับนะครับ เป็นข่าแดงใหญ่ข่าพันธุ์เกษตรข่าที่มีลักษณะ หวานนะครับ สามารถ นำไปต้มกับน้ำพริกจิ้มกับน้ำพริกหรือว่าก็นำไปทำเป็นแกงข่าไก่นะครับ ข่ามันก็จะมีลักษณะต้นสูงใหญ่ สำหรับลูกค้า ที่อยู่ในยุคช่วง โควิดนะครับ ท่านใดที่สนใจนำไป ปลูกไปทำเกษตรในช่วงยุคโควิดนะครับ ก็นำเสนอข่าตัวนี้นะครับ เป็นข่าที่ขายดีมาก แล้วก็มีรสชาติหวานอร่อยนะครับ ลำต้นในกอนี่ก็จะใหญ่ แล้วก็มีขนาดกอที่ใหญ่หนานะครับ ตอนนี้ก็เปิดขายแล้วนะครับ ผมสำหรับ ตรงจุดนี้นะครับ ผมก็เป็นเจ้าของสวนเองนะครับ ก็คือเปิดขายให้กับ บุคคลทั่วไปที่สนใจ สำหรับ ใครที่ต้องการ ซื้อกับเจ้าของสวนเองก็อาจจะได้เยอะหน่อยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นไปตาม กฎกติกาของคนที่ ตัวแทน หรือว่า คนที่ซื้อไปขาย ก็จะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับผมก็เป็นเจ้าของสวนเองก็สามารถ ขายให้ในราคาที่ พูดง่ายๆว่าได้เยอะขึ้นแล้วก็ได้ของ ในราคาที่ถูกลง เพราะว่าของมันเยอะขึ้นนะครับ ก็จะไม่เหมือนคนที่รับซื้อไปขายนะครับ ก็ต้อง อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้ว่าจะต้องมาซื้อกับผมโดยตรง แต่ว่า คิดเอาเองครับก็ แต่สำหรับผมแล้วผม ก็ จะได้เยอะนะครับ เพราะว่าผมเป็นเจ้าของสวนเอง ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้ ผมก็จะขายให้โดยตรง ผมสามารถส่งเป็นกล่องให้ได้นะครับ ส่งเป็นกล่อง ก็คือ จะยก เป็นกล่องหรือว่าจะยกเป็นกอ ก็จะแล้วแต่ขนาดของกอนะครับกอเล็กกอใหญ่ ก็ระบุเข้ามาได้นะครับ ทาง 082-3465196 3 ตัวตรงๆงวดที่แล้วครับ ก็จะให้ดู ตามสภาพบรรยากาศนะครับกอมันจะมีลักษณะขนาดใหญ่ขนาดไหนก็ดูเอาเองนะครับหนาแน่นทุกกอครับ กอข่าพวกนี้ ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นะครับเพราะว่า สภาพดินถ้าดิน ดี เนี่ยมีใบไม้ร่วนซุยแบบนี้นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบไม้นะครับผมนำใบไม้ส่วนใหญ่จะเป็นใบไม้นำใบไม้มาใส่ ข่าพวกนี้ก็จะมีลักษณะ ไม่ใช่ก็คือ จะมีอายุการก็ประมาณสัก7 เดือนนะครับ กอใหญ่ๆพวกนี้จะมีอายุประมาณ7 เดือนนะครับสังเกตจากต้นมะละกอนี้นะครับ ความสูงความใหญ่ของต้นมะละกอ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณ2 เมตร ส่วนกอข่าที่มีลำต้นสูงๆนั้นก็จะประมาณ3.50 เมตรดูจากยอดปลายนู้นนะครับ ยอดปลายอันนี้ก็ให้ดูสภาพบรรยากาศนะครับภายในสวนข่า ที่มีลักษณะ ข่าที่มีอายุการประมาณสัก มีอายุขัยประมาณสัก7 เดือนได้ครับ ส่วนกอเล็กๆนี่นะครับประมาณ3 เดือนครับผมเอามาปลูกใหม่นะครับ กอขนาดนี้นี่ประมาณ3 เดือนนะครับกอพวกนี้ประมาณ3 เดือนส่วนไอ้ที่มันเป็นแดงๆพวกนี้ไม่ต้องตกใจนะครับวิธีแก้ก็ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับแต่ว่าผมก็ มันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรมากมาย ก็แค่ใบมันเสียหายไปนิดหน่อยก็คือแค่นำปูนขาวมาโรยนะครับนำปูนขาวมาโรยตาม เง่าตามกอของมันนะครับข้างๆ โดยรอบนะครับ มันก็จะดีขึ้นเอง นะครับเห็นไหมครับ ต้นกิ่งพันธุ์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ดูต้นพยุงผมนะครับพยุงอายุ4 ปีกว่าๆนะครับ อันนี้ก็จะเกือบถึงต้นพยุงนะครับเห็นไหมครับปลายมันเห็นไหมครับนู่นทางโน้นนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของ ต้นข่านะครับ เนี่ยให้ดูลักษณะโดยรวมนะครับในสวนผมนะครับ วันนี้ผมก็ ประกาศขายแล้วนะครับ ข่าที่มีอายุ7 เดือนนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆสำหรับลูกค้ารายใหม่และรายเก่านะครับ ก็จะได้ทราบโดยทั่วกัน ที่นี่ ก็เปิดขายแล้วอยู่อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ